สารสนเทศตำบลต้นแบบเพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตระดับจังหวัด จังหวัดเชียงใหม่ ประจำปี 2568 ตำบลสลวง อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ ตำบลสลวงตั้งอยู่ในอำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ มีพื้นที่ 118.389 ตารางกิโลเมตร ครอบคลุมพื้นที่ 8 หมู่บ้าน มีประชากร 4,838 คน 2,285 ครัวเรือน สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดเชียงใหม่ และสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอแม่ริม ประชุมเชิงปฏิบัติการจัดทำสารสนเทศตำบลต้นแบบ แก่ผู้นำตำบล ซึ่งเป็นกลไกคณะทำงานขับเคลื่อนสารสนเทศตำบลต้นแบบ เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตปี 2568 โดยมีกระบวนการขับเคลื่อนดังนี้ 1. คณะทำงานขับเคลื่อนได้ใช้ข้อมูลความจำเป็นพื้นฐาน จปฐ และข้อมูลพื้นฐานระดับหมู่บ้าน กชช2ค รวมถึงข้อมูลอื่น ๆ มาวิเคราะห์ศักยภาพและปัญหาของชุมชน โดยใช้โปรแกรม CIA และรวมถึงจากการประชาคมในหมู่บ้าน เพื่อมาวิเคราะห์ข้อมูลให้เกิดผลเป็นรูปธรรม 2. ร่วมกันกำหนดปัญหา พบว่าอาชีพส่วนใหญ่ของตำบลทำการเกษตร ทำให้มีรายได้ทางเดียว ช่วงว่างจากการเกษตรมีปัญหาว่างงานทำให้ไม่มีรายได้ บางพื้นที่เกิดภัยธรรมชาติ ส่งผลให้รายได้ไม่เพียงพอกับรายจ่าย จากเวทีการวิเคราะห์ข้อมูลของตำบล จึงกำหนดประเด็นการพัฒนาการแก้ไขปัญหาความยากจน เป็นประเด็นปัญหาแรกที่ต้องแก้ไขในตำบล 3. การแก้ไขปัญหาโดยใช้กลไกการขับเคลื่อน โดยปราชญ์ชุมชนที่มีความรู้ด้านอาชีพ สอนอาชีพแก้จน เพื่อให้ประชาชนได้มีอาชีพเสริม สร้างรายได้ และจัดตั้งศูนย์พัฒนาอาชีพแก้จน เพื่อให้ศึกษาและเพิ่มทักษะในการหารายได้เลี้ยงชีพ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง 4. สร้างต้นแบบ สร้างต้นแบบการเรียนรู้การแลกเปลี่ยน ระหว่างชุมชน ชุมชนกับหน่วยงานรัฐ และภาคีการพัฒนาเพื่อขอรับการสนับสนุน ต่อยอดกิจกรรม เช่น วิทยากร งบประมาณและสถานที่ 5. การจำหน่ายสินค้า ผลิตภัณฑ์ที่เหลือจากการทำใช้ เพื่อแบ่งปัน และจัดจำหน่าย รวมถึงขยายตลาดไปยังชุมชนและตำบลอื่น ๆ 6. คณะทำงานตำบลร่วมกันกำหนดแผนงานโครงการและกิจกรรม วางแผนในระยะสั้น รวมถึงระยะยาว ในการบรรจุลงแผนพัฒนาหมู่บ้านตำบล 7. เผยแพร่ประชาสัมพันธ์ เพื่อเป็นต้นแบบให้พื้นที่อื่น ๆ ได้มาศึกษา